สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับน้องแป้งล่ามครับ
สวัสดีค่ะพี่มีนคะ
ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสพฐคือเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุขเพื่อส่งตรงข้อมูลถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยครับทุกท่านจะได้พบกับผมธีรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาชมเทศ เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกร ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา แปดนาฬิกาค่ะ
ครับและในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง สองเลสืบสานงานศิลป์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งครับ
ค่ะ และต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ เรียนดีมีความสุข Anywhere Anytime ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ขอเชิญรับชมค่ะ
ไปชมกันได้เลยครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งได้จัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการนำของนายธันวาลิ่มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง และความร่วมมือของผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้ชื่อ สองเลสืบสานงานศิลป์ พิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงเรียนอนุบาลสงขลาจังหวัดสงขลา โดยมีนายธันวาลิ่มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมแขกผู้มีเกียรติ การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีศูนย์การแข่งขันจำนวน สาม ศูนย์ คือศูนย์การแข่งขันโรงเรียนอนุบาลสงขลา ศูนย์การแข่งขันโรงเรียนวิเชียรชม และศูนย์การแข่งขันโรงเรียนแจ้งวิทยา มีกิจกรรมการแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยแปด กิจกรรม โดยเน้นทางด้านศิลปหัตถกรรมของนักเรียน ตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขัน จำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คน
การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ซึ่งเราใช้สถานที่ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ สาม สถานที่ด้วยกัน คือ หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลสงขลา สอง โรงเรียนวิเชียรชม และ สาม โรงเรียนแจ้งวิทยา ซึ่งเป็นความร่วมมือกันของหน่วยงานทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ทั้งในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งในส่วนของสังกัดเอกชน สังกัดองค์กรปกครองส่วนส่วนท้องถิ่น แล้วก็สังกัดอุดมศึกษาก็คือโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา นักเรียนในสังกัดทุกสังกัดได้เข้ามาร่วมการแข่งขัน จำนวน สองพัน กว่าคนนะครับ แล้วก็มีคุณครูเข้าร่วม แปดร้อย กว่าคน กิจกรรมครั้งนี้นะครับได้ดำเนินการตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายเพื่อสนองปณิธานแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในในการจัดงานศิลปะหัตถกรรม ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ความสำเร็จทั้งหมดเป็นความร่วมมือกันของการครูส่วนราชการต่างๆ และก็ผู้ปกครองนักเรียนที่ได้ส่งเด็กมารับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ผมนายดานุพลสุนทรัตน์รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
ในนามของคณะกรรมการจัดงานงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเขตพื้นที่นะคะก็ต้องขอขอบคุณ สนามการแข่งขันทั้งสามสนามการแข่งขัน ก็คือโรงเรียนอนุบาลสงขลา โรงเรียนวิเชียรชม และโรงเรียนแจ้งวิทยา ตลอดจนบุคลากรนะคะ คุณครูท่านผู้บริหาร นักเรียน และก็ผู้ปกครองนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาในเรื่องของงานศิลปหัตถกรรม ที่ทำให้นักเรียนได้พัฒนาให้มีความสามารถในด้านต่างๆ เพื่อที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนดีมีความสุข Anywhere Anytime เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นการสร้างความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้บทเรียน จากแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนได้ตามความต้องการ และสำหรับห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า คณิตศาสตร์เป็นเหมือนไม้เบื่อไม้เมาของเด็กๆเลยก็ว่าได้ แต่เมื่อเราได้ทำการผลิตสื่อการสอนผ่านระบบออนไลน์ คลิปวิดีโอการสอนผสมผสานกราฟิกที่ทันสมัย มาร่วมกับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ต้องยอมรับเลยนะคะว่า เนื้อหาคณิตศาสตร์ถูกดึงออกมาให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น บทเรียนที่เป็นนามธรรมกลายมาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ผู้เรียนได้มองเห็นคณิตศาสตร์ผ่านโลกจริง ผ่านสิ่งใกล้ตัวของเด็กๆเอง เด็กๆเกิดทัศนคติที่ดีต่อการเรียน ซึ่งในบทเรียนตัวอย่างที่คุณครูหยิบยกขึ้นมาจะเป็นสถานการณ์ใกล้ตัว นั่นก็คือ คลังอาวุธ ซึ่งเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของโรงเรียน เพื่อให้เด็กๆได้เห็นว่าคณิตศาสตร์มีความสำคัญกับมนุษย์ มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนำมาสร้างโจทย์ปัญหาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง เช่นการทาสีอุโมงค์คลังอาวุธ และแน่นอนค่ะว่าไม่ใช่แค่นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ที่จะได้เรียนบทเรียนนี้ แต่เด็กๆจากทั่วทั้งประเทศสามารถเข้ามาเรียนรู้บทเรียนนี้ไปด้วยกัน ผ่านแพลตฟอร์มไร้พรมแดน Anywhere Anytime ค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นผลงานการแปลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับแปดนะคะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งเป็นการนำเพลงลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงนะคะ ชื่อเพลงคำแพงนะคะ มาแปลคำร้องเป็นภาษาจีนค่ะ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการกลุ่มสาระค่ะทำให้เกิดนวัตกรรมของผู้เรียนที่มีคุณภาพ และก็เผยแพร่สู่สาธารณชนในรูปแบบของซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อแนนค่ะ ขอนำเสนอผลงานตามนโยบาย Anywhere Anytime ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนภาษาจีนที่ไม่ตังเหลากันนะคะ โดยใช้รูปแบบการสอน Simulation Based Learning ค่ะ
ตอน เรียนภาษาจีนที่ไม่ตั้งเหลา
โดยนำเสนอเนื้อหาจากสถานที่จริงค่ะ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน
我们来吃饭，
มีวิธีการสอนที่เข้าใจง่ายแล้วก็รับรองว่านักเรียนที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ย
老师也吃饭吗？要不我们一起吧。
สนุกสนานแล้วก็มีความสุขในการเรียนรู้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการจัดการเรียนการสอนนี้นะคะ เราก็จะมีตั้งแต่ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นสอน ขั้นแบบฝึกหัด แล้วก็ขั้นสรุปด้วยค่ะ ส่วนนักเรียนก็จะเป็นผู้ที่ทำการสรุปเนื้อหา แล้วก็วิเคราะห์องค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ
แบบฝึกทักษะภาษาจีน
ผลงานหนังสือเพลงแปลมีชีวิตเช่นเดียวกันค่ะเป็นนวัตกรรมของผู้เรียนที่ใช้สื่อเทคโนโลยีที่มีส่วนเข้ามาช่วยในการเรียนรู้แบบ
หนังสือเพลงแปลมีชีวิตพร้อมฟิวเจอร์แชท
anywhere anytime ค่ะ โดยเราจะหยิบใช้ ไลน์ Chatbot แล้วก็สแกนคำศัพท์แบบ ทรี ดี ค่ะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถเรียนรู้ได้ตนเองที่บ้าน หรือสถานที่ต่างๆที่นักเรียนสะดวกค่ะ ขอบคุณค่ะ
จาก วี ที อาร์ ของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งได้จัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง สองเลสืบสานงานศิลป์ได้จัดขึ้นนะครับเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านศิลปะและหัตถกรรมของนักเรียนโดยมีการแสดงผลงานต่างๆและยังเป็นเวทีนะครับให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้และทักษะระหว่างนักเรียนอีกด้วยครับ
ค่ะและจาก วี ดี อาร์ ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี วันนี้นะคะได้มีการนำเสนอเรียนดีมีความสุข Anywhere Anytime โดยมุ่งเน้นให้การเรียนนะคะเป็นประสบการณ์ที่มีความสนุกสนานและมีคุณภาพ สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาเพื่อสร้างความสุขและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีให้กับนักเรียนค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญรับชม วี ที อาร์ การบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนสุเหร่าสมอเซ จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง
ครับและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ที วี ของโรงเรียนวัดไผ่งามจังหวัดปราจีนบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งไปรับชมกันได้เลยครับ
เขียวขาวโบกสะบัดพัดสวัย งามเลิศเพิดวิไลในถิ่นฐานสโมเส ยิ่งใหญ่เป็นตำนาน อุดมการณ์อันวารุณพาเชิดชู สามัคคียึดมั่นคุณธรรม ศาสนา พานำคู่ความรู้
โรงเรียนสุเหร่าสมอเซ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง
รับผิดชอบมีวินัย
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง
รู้ขยัน
ตั้งอยู่ณเลขที่ หกสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ แปด ตำบลคลองเปรง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสุเหร่าสมอเซ มีเนื้อที่จำนวน สอง ไร่
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน
สถาบันนี้รุ่งเรือง
สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนสุเหร่าสมอเซ นำโดยท่านดอกเตอร์ศักดาเปลี่ยนเดชาผู้อำนวยการโรงเรียน และท่านรองจิรพัฒน์เยอ่อนรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนของเราจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา จึงแบ่งการบริหารเป็นโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลสุเหร่าสมอเซ โรงเรียนประถมต้นประถมใจ โรงเรียนประถมปลาย และโรงเรียนมัธยมหรรษาพัฒนาสมอเซ
รวมรักษา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลสุเหร่าสมอเซ การเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย โดยยึดหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาปฐมวัย การจัดประสบการณ์ การเรียนรู้แบบบูรณาการสำหรับเด็กปฐมวัยนั้น จะเป็นการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง และเสริมสร้างพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรมหลัก โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สอง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมกลางแจ้ง ห้า กิจกรรมเสรี หก กิจกรรมเกมการศึกษา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนประถมต้น ประถมใจ แสนสุขสันต์ วิสัยทัศน์ เด็กดีมีจิตอาสานำพาคุณธรรม ภายใต้สโลแกน Quality Education การศึกษาที่มีคุณภาพ Quality Education การศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นการส่งเสริมความรู้และทักษะต่างๆ เช่น ทักษะการคิดวิเคราะห์ โดยพื้นฐานเป็นการส่งเสริมให้มีความสามารถทางการอ่านออกเขียนได้ ทักษะคณิตศาสตร์ และคำนึงถึงกระบวนการศึกษา รวมถึงหลักสูตรการเรียนการสอน โครงสร้างพื้นฐานโรงเรียน สภาพแวดล้อมของโรงเรียน อุปกรณ์ เครื่องมือทางการศึกษา และผลลัพธ์ทางการเรียนที่มีประสิทธิภาพ ด้วยการส่งเสริมทัศนคติและความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมประชาธิปไตยและความยั่งยืน
การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ การสื่อสาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คิดวิเคราะห์แก้ปัญหา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คิดสร้างสรรค์นำไปประยุกต์ใช้
เกียรติศักดิ์ศรีเรามีร่วมรักษา สร้างสถาน
Ladies and gentlemen, welcome to Small Say School. คติพจน์ประจำช่วงชั้น การเรียนรู้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ช่วงชั้นของเรา ได้เน้นการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ โดยเน้นให้ผู้เรียนรู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีทักษะในการสื่อสาร ทักษะการจัดการตนเอง การแก้ปัญหาอย่างมีคุณธรรมจริยธรรม และบนพื้นฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืน นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการเรียนรู้ สามารถนำเสนอแนวคิดที่สร้างสรรค์ มีความเป็นตัวเอง มีความรับผิดชอบในงาน และรู้จักการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะการสื่อสารระหว่างเพื่อนร่วมชั้นและคุณครูเป็นอย่างดี นอกจากนี้ในกระบวนการเรียนรู้ คุณครูในช่วงชั้น ได้มุ่งปลูกฝังค่านิยมที่เหมาะสม ในการเป็นนักเรียนและการเป็นพลเมืองโลกที่ดี มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการของศาสนาที่ตนนับถือ มาบูรณาการร่วมกันเพื่อให้นักเรียนในสายชั้นมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตรงตามความต้องการของสังคมที่ต้องการพลเมืองโลก สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
ดำเนินตามแนวทางประชาธิปไตย เกียรติศักดิ์ศรีเรามีรวมรักษา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนมัธยมหรรษา
สร้างสถาบันนี้รุ่งเรือง
จิตอาสาพัฒนาสมอเซ ด้วยสโลแกนที
เต
ที เอฟอี
ชื่อเสียงก้องเกียรติ
Teamwork Together Forever Everyone
ล้อมรวมใจเราไว้
โรงเรียนมัธยมของเรามีบุคลากรครูจำนวนทั้งสิ้น แปด ท่าน นักเรียน หนึ่งร้อยสิบห้า คน
การกีฬา
โดยเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนทั้งสิ้น ห้า ห้องเรียน
ดำเนินตามแนวทางประชาธิปไตย
ซึ่งการจัดการเรียนการสอนของเราเน้นกระบวนการ Active Learning
เกียรติศักดิ์ศรี
โดยออกแบบการเรียนรู้แบบ Learning by Doing เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง
เรามีรวมรัก สมอเซ ชื่อเสียงก้องเกียรติไกร ล้อมรวมใจเราไว้เป็นหนึ่งเดียว สมอเซ ชื่อเสียงก้องเกียรติไกร ล้อมรวมใจเราไว้เป็นหนึ่งเดียว
โรงเรียนของเรามีการเรียนรู้ร่วมกันของนักเรียนที่นับถือทั้งศาสนาพุทธและนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลาม เราได้ปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัย
เขียวขาวโบกสะบัด
จิตอาสา
พัดสวัย
เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัยและมีจิตอาสา นำไปสู่การช่วยเหลือสังคมด้วยความเต็มใจ และเป็นการสร้างรอยยิ้มอย่างมีความสุข
ยิ่งใหญ่เป็น อุดมการณ์อันวารุณพาเชิดชู สามัคคียึดมั่นคุณธรรม
โรงเรียนวัดไผ่งาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีบุคลากรฝ่ายบริหารจำนวนหนึ่งคน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวนสิบคน จำแนกเป็นข้าราชการครูแปดคน เจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคน นักการภารโรงหนึ่งคน จำนวนนักเรียน แปดสิบห้า คน ภายใต้การบริหารของนางสาวสกลวรรณ สินประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่งาม
โรงเรียนวัดไผ่งามเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ในปัจจุบันเรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย แต่ว่าเราประสบปัญหาก็คือปัจจุบันนี้ค่ะ โรงเรียนวัดไผ่งามของเรามีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่ครบชั้นเรียน แล้วก็สอนไม่ตรงตามวิชาเอกของตัวเอง ด้วยเหตุผลดังกล่าวค่ะ เราจึงได้นำเอารูปแบบการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมหรือว่า ดี แอล ที วี เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยเมื่อเรานำเอารูปแบบการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมหรือว่า ดี แอล ที วี เข้ามาใช้นะคะ เราก็พบว่าเราสามารถช่วยลดภาระงานของครูผู้สอนลงไปได้เยอะ เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยครูผู้สอนจะต้องเตรียมการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่ตัวเองไม่ถนัด ตั้งแต่การหาใบงาน การเขียนแผน การศึกษาข้อมูลเนื้อหาที่จะต้องใช้สอนกับผู้เรียนในแต่ละเรื่อง แต่พอมี ดี แอล ที วี เข้ามาค่ะ เนื่องจากว่า ดี แอล ที วี เนี่ยมีแผนที่ตายตัวอยู่แล้วนะคะ มีสื่อ มีใบงานที่โรงเรียนต้นทางได้จัดเตรียมไว้ให้ ทำให้ครูผู้สอนของเราเนี่ยลดภาระงานลงไปได้เยอะมากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคอยช่วยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆในชั้นเรียนได้ นอกจากนี้นะคะยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนของเรียนวัดไผ่งามเนี่ยได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกับโรงเรียนอื่นๆ จากเมื่อก่อนเด็กๆอาจจะได้เรียนไม่ตรงตามวิชาเอกของคุณครูผู้สอน ทำให้เนื้อหาความรู้อาจจะไม่แน่นมากเพียงพอ เมื่อใช้ ดี แอล ที วี แล้วเนี่ยทำให้เด็กสามารถได้เรียนตรงตามคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญในรายวิชานั้นๆ ด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะก็ส่งผลให้โรงเรียนวัดไผ่งามของเราได้รับรางวัล และก็มีนักเรียนที่สามารถสอบเข้าแข่งขันในระดับประเทศได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยนะคะ เรื่องผลสัมฤทธิ์การที่เรานำเอา ดี แอล ที วี เข้ามาใช้ทำให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนโรงเรียนวัดไผ่งามสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรามีผลการทดสอบระดับชาติ หรือว่าการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศในทุกปี ผลการทดสอบไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอ็น ที ของเราก็สูงกว่าระดับประเทศ เรามีนักเรียนที่ไปสอบแข่งขันในการแข่งขันวิชาการนานาชาติ ระดับประเทศรอบที่สอง ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ ติดต่อกันมา สอง ปีนะคะ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้นำเอารูปแบบการจัดการเรียนการสอน ดี แอล ที วี เข้ามาใช้ร่วมกันกับการเรียนการสอนในปกติของโรงเรียนวัดไผ่งามค่ะ
การจัดการเรียนรู้โดยใช้ ดี แอล ที วี เป็นการจัดเรียนการสอนทางไกลผ่านโทรทัศน์ ที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลหรือขาดแคลนครูผู้สอน ครูสามารถจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ได้ โดยการวางแผนการจัดการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ให้เหมาะสม การดำเนินการสอนร่วมกับโรงเรียนต้นทาง มีการประเมินผลและสะท้อนการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายและปรับปรุงพัฒนาวิธีการให้เหมาะสมกับผู้เรียน
ครับสำหรับการจัดการสอนด้วยรูปแบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับหรือ ดี แอล ที วี นะครับก็สามารถที่จะช่วยทำให้ผมเองนะครับสามารถลดระยะเวลาในการเตรียมสื่อเตรียมใบงานหรือเตรียมแผนการสอนนะครับเพราะว่าทางคุณครูต้นทางนะครับเขาก็ได้จัดเตรียมนะครับสื่อใบงานแล้วก็แผนการสอนไว้แล้วเราสามารถที่จะนำสื่อและใบงานเหล่านั้นนะครับมาใช้ได้แล้วก็สามารถสะดวกสบายแล้วก็ลดระยะเวลาในการที่จะเตรียมสื่อใบงานได้ครับผม
ในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ สำหรับ ดี แอล ที วี นะคะ รู้สึกว่าโอเคมากเลยค่ะ เพราะว่าบางเรื่องที่ลูกไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาเขาก็จะทบทวนเปิด ดี แอล ที วี บางเรื่องคือหนูก็ไม่สามารถสอนได้อะค่ะ เขาก็จะเปิดในนั้นดูเลย บางทีหนูก็ไม่มีเวลาว่างสอน รู้สึกว่าโอเคมากแล้วก็มั่นใจใน ดี แอล ที วี มากเลยค่ะ
ครับเรียน ดี แอล ที วี แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะ
เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
ไม่เข้าใจก็สามารถทบทวนย้อนหลังได้ครับ
และที่สำคัญสอบติดจุฬาภรณ์ค่ะ
เรียนดี มีความสุข เย้
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ วี ดี อาร์ ของโรงเรียนสุเหร่าสมอเซกับการบริหารจัดการสถานศึกษา กระบวนการการวางแผนและดำเนินการต่างๆ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนนะคะ ได้มีการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ และสนับสนุนการพัฒนานักเรียนค่ะ
ครับและจาก วี ดี อาร์ ของโรงเรียนวัดไผ่งามครับเนื่องจากทางโรงเรียนนะครับมีครูไม่ครบชั้นเรียน และสอนไม่ตรงตามวิชาเอก ทางโรงเรียนนะครับจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ที วี นักเรียนนะครับสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ในช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนจะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรมเรียนดีมีความสุขทุกวินาทีคือการเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านพรุในจังหวัดพังงาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงาขอเชิญรับชมค่ะ
ที่แห่งนี้มีความสุข สนุกกับการเรียนรู้
เราพร้อมจะเรียนรู้ในโลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ อิสระและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน
ภูมิใจที่ได้เรียนที่แห่งนี้
คิดว่าการเรียนโรงเรียนขยายโอกาสคือการเรียนเป็นวิชาเก่าๆ เอาแต่ท่องจำแค่นั่งฟังแล้วก็จดตามขอให้ทุกคนลืมมันไปได้เลย เพราะโรงเรียนพระพุทธในเราไม่ได้เรียนแบบนั้น เราให้นักเรียนได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง วิชาการต้องก้าวหน้า ภาษาต้องพิชิต คุณธรรมนำชีวิต เพิ่มพูนทักษะอาชีพต้องที่นี่เลยครับ โรงเรียนบ้านพรุใน เราจะให้นักเรียนได้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เราจะให้นักเรียนแสวงหาคำตอบก่อนที่ครูจะบอก เราจะให้นักเรียนวิเคราะห์ทุกองค์ประกอบ นั่นเราคิดได้คิดคิดเลขเป็นจะไม่ใช่ปัญหา เพราะอีกไม่ช้าเชื่อว่าโรงเรียนพระพุทธในจะสามารถก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้ด้วยศักยภาพของการบริหารครูดีนักเรียนมีความสุขที่นี่บ้านพรุในทุกวินาทีคือการเรียนรู้ เราจะพาทุกท่านไปรับชมว่ากิจกรรมในแต่ละวันของนักเรียนโรงเรียนบ้านพรุในว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ
พวกเราชาวบ้านพรุใน
กิจกรรมก่อนเข้าแถว
สัมพันธ์แน่นใจรักกันยิ่งใหญ่
นักเรียนโรงเรียนบ้านพรุในร่วมด้วยช่วยกันทำความสะอาดในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ
เสริม ความสา
เพื่อโรงเรียนที่สะอาดและน่าอยู่อีกทั้งเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนมีความรับผิดชอบและส่งเสริมการมีจิตสาธารณะ
น้องพี่ เดียวน้ำใจ รัก
กิจกรรมหน้าเสาธงโรงเรียนบ้านพรุใน โรงเรียนบ้านพรุในจะมีการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลและระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นแตกต่างกัน นักเรียนระดับชั้นอนุบาลจะมีการจัดกิจกรรมการเข้าแถวและกิจกรรมหน้าเสาธงแยกออกจากกัน เพราะกระบวนการการเรียนรู้และพัฒนาการที่ต่างช่วงวัยกัน ส่งผลให้การเรียนรู้แตกต่างกัน ระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนจะพร้อมเพรียงกันทำกิจกรรมหน้าเสาธงในเวลา แปดนาฬิกา และจะมีกิจกรรมการนำเสนอในกลุ่มสาระต่างๆประจำวัน
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
เวลาแล้วครับที่เราจะมาสร้างอนาคตด้านการศึกษาไปด้วยกัน ฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มกันที่นี่ที่โรงเรียนวัดพระในแห่งนี้ เพื่อเป็นคนดีมีความรู้มุ่งสู่มาตรฐานสากล
และจบลงไปแล้วนะครับสำหรับในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันนี้ของโรงเรียนบ้านผุใน น้องพิธีกรนะครับได้พาไปชมกิจกรรมเรียนดีมีความสุขทุกวินาทีคือการเรียนรู้ของโรงเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้จริง ได้ปฏิบัติจริง โดยมุ่งส่งเสริมให้การเรียนเป็นเรื่องสนุกและมีความหมาย พร้อมทั้งกระตุ้นให้นักเรียนนะครับได้ใช้ทุกช่วงเวลาของชีวิตในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องครับ
คุณผู้ชมคะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆจากนักเรียนโรงเรียนและคุณครูนำมาฝากทุกท่านอีกมากมาย และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนให้โรงเรียนที่มีกิจกรรมเด่น คุณครูดีนักเรียนเก่ง ได้ส่งเรื่องราวดีๆ เพื่อนำมาเผยแพร่ในรายการเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน โดยสามารถส่งเป็นไฟล์วิดีโอความยาว สามถึงห้า นาที
ครับได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา และสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับ โดยขอให้ส่งเป็นไฟล์วิดีโอมาตามที่อยู่อีเมลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนของเราได้หมดเวลาลงแล้วครับ แต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อกับเรื่องเล่าข่าวสพฐหลังเคารพธงชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมเทียรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาชมเทศต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ